สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะ ผ้าตัดชุดสวยๆนะคะ ที่นุ่มนะนำมาเลือกใช้ตัดชุดในวันนี้นะคะ จะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายคุณลูกค้าขาสำหรับผ้านะคะ ที่นำมาตัดผ้าถุงนะคะ เป็นงานผ้าไทยลายแพรวา เป็นงานผ้าไทยลายแพรวาเซตนี้สีชมพูบานเย็น เซตนี้ที่นุ่มใส่อยู่จะเป็นสีชมพูบานเย็นค่ะ ราคาค่าผ้า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ราคาค่าผ้า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณพี่จ๋าสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราซึ่งคุณลูกค้านะคะ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ ชื่นชอบผ้าไทยลายไหนลายอะไรนะคะ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้เลยนะคะ วันนี้ค่ะกับงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ลายแพรวามีหลากหลายเฉดสี มีหลากหลายเฉดสีให้คุณลูกค้านะคะ ได้ชมได้ช็อปกันเยอะแยะมากมาย ซึ่งคุณลูกค้านะคะ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ จะนำไปใส่นะคะนำไปใช้งานในรูปแบบไหน เลือกตัดได้ตามใจชอบ เลือกตัดได้ตามใจชอบเลยวันนี้นะคะ นุ่มเลือกตัดเป็นทรงไทยจิตรลดา ทรงไทยจิตรลดาค่ะ คุณพี่ขากำลังนะคะ เตรียมเข็มขัดนะคะ หาเข็มขัดมาใส่นะคะ จะได้เข้าเซต จะได้ครบเซตกันแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะก็สามารถนะคะนำไปสวมไปใส่ได้เลยนะ สั่งซื้อผ้านะคะ แล้วนำไปตัดเย็บได้เลยค่ะ สั่งซื้อผ้าแล้วนำไปตัดเย็บได้เลยนะคะ เป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสีชมพูอยู่แล้วนะคะ จะเป็นอีกหนึ่งเฉดที่มีความเข้มค่ะ ผืนนี้รุ่นนี้นะคะ จะเป็นสีชมพูบานเย็นค่ะ ผืนนี้รุ่นนี้จะเป็นสีชมพูบานเย็นค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด อยากดูอยากชมว่ามีเฉดสีอะไรเพิ่มเติมกันอีกบ้าง สแกนที่ คิว อาร์ Code นะคะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย ซึ่งมีหลากหลายเฉดสีมากๆนะคะ ซึ่งมีหลากหลายเฉดสีมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ นอกจากเราจะมีนะคะนำผ้ามารีวิวให้ดูให้ชมแล้ว วันนี้ค่ะ ชุดไทยสวยๆนะคะ นุ่มนะได้นำผ้านะคะที่นะคะนุ่มจัดจำหน่ายให้กับพี่ๆนี่แหละนำมาตัดเย็บเพิ่มเติมให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code นะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะ คุณพี่จ๊ะงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา ผ้าพื้นนะคะ เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายคุณพี่จ๋าเสื้อตัวนี้นุ่มใส่แล้ว หกสิบ ครั้งค่ะ คุณลูกค้าขาขอบอกคำนี้เลยนะคะซักเครื่องได้แล้วก็สีไม่ตกนะคะ รีดง่ายใส่สบายมากๆด้วยนะคะ รวมไปถึงนะคะ ผ้านะคะที่นำมาตัดเป็นผ้าถุงวันนี้ ผ้าไทยลายแพรวาสีชมพูบานเย็น ผ้าไทยลายแพรวาสีชมพูบานเย็น ใครรับทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ จะสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเองคุณพี่จ๋า หนึ่ง พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวทางร้านของเรานะคะ ก็มีบริการจัดส่งฟรี เก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงนะคะ มีของขวัญของฝากสุดพิเศษมอบให้ด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ อย่าลืมนะ เรามีมากมายหลากหลายเฉดสี รอคุณลูกค้าอยู่ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ชื่นชอบผ้าไทยคิดถึงร้านแม่มะลิผ้าไทยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ สนใจติดต่อสั่งตัด แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยผ้าผ้าพร้อมค่าตัดวันนี้จัดโปรสุดพิเศษ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าจะตัดเป็นทรงไทยเรือนต้นทรงไทยจิตรดา เลือกชมเลือกช็อปเข้ามาได้เลยจัดให้นะคะสองทรงนี้ราคาจัดโปรสุดพิเศษ สองพันห้าร้อย บาทกับงานผ้าไทยผ้าทอผ้าตัดชุดผ้าไทยลายแพรวาสวยคลาสสิกแบบนี้เลยคุณลูกค้าค่ะที่หน้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ หน้าร้านอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ซึ่งคุณลูกค้านะคะสามารถนะคะแวะมาชมแวะมาช็อปที่หน้าร้านก่อนก็ได้ หรือว่าสนใจสั่งซื้อนะคะ โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด สนใจติดต่อสั่งตัด แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ รอบอกเอวสะโพกนะคะ ความยาวเสื้อนุ่มใส่ความยาวเสื้อเป็นงานผ้าไทยทรงครอปความยาวเสื้ออยู่ที่ สิบแปด นิ้วค่ะ แต่ถ้าคุณลูกค้านะคะ ชอบแบบว่าปิดสะโพกลงมานิดนึงนะคะ ก็จะเป็นความยาวเสื้อมาตรฐานอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด นิ้วค่ะ ความยาวแขนวันนี้ที่นุ่มใส่อยู่นะคะ ความยาวแขน ยี่สิบเอ็ด นิ้ว เป็นความยาวแขนข้อแขนนาฬิกา แต่ถ้าคุณลูกค้าชอบนะคะ ที่จะปิดลงมาประมาณนี้เลยนะคะ ความยาวแขนจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม นิ้ว คุณลูกค้าสามารถแจ้งข้อมูลตรงนี้เข้ามาได้เลยสำหรับผ้าถุงค่ะ รอบเอว รอบสะโพก รวมไปถึงความยาวของผ้าถุงที่คุณลูกค้าต้องการแจ้งเข้ามาได้เลย ความยาวสุดผ้า ความยาวนะคะ สุดผ้าเลยได้อยู่ที่ สามสิบเจ็ด นิ้วค่ะ แต่ถ้ามันยาวไปคุณพี่อยากตัด สามสิบสอง สามสิบสี่ นิ้ว คุณพี่ก็สามารถแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่าน ชอบผ้าไทยรูปแบบไหน ชอบชุดไทยรูปแบบไหนของร้านแม่มะลิผ้าไทย เลือกชมเลือกช็อปผ้าแล้วสั่งตัดเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด สนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเอง หรือว่าอยากให้ทางร้านของเราตัดให้แจ้งกับแอดมินได้เลยขอบพระคุณมากๆค่ะ